หน่วยใหญ่ส่ำกันเลยทุกคน โอม มา นี่ เฮ้ย แย่แล้ว ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย โอ๊ย ทุกคน อะไรกดเราลงมาเนี่ย โอ้ย เราว่าเราจะไปกินผลไม้นะคะวันนี้ แล้วเราจะได้กินไหมเนี่ย หิวไม่ไหวแล้ว โอ้ my god โอ๊ย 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 หูหลุด โอ้ โอ้ นี่ไง ผลไม้ที่เราอยากกิน มาฮอดแล้ว เอ้า เอลฟ์พูดอีสานได้ไหมเอ่ย มาฮอดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยว อุ๊ย กระท้อน เบิ่งหน่วยใหญ่ส่ำกันเลยทุกคน โอเคค่ะ อันดับแรกเฮาสิมากินบักเงาะก่อนนะคะ ซิกเนเจอร์เฮากินเทื่อหลัง เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งว่าเนื้อฟูแค่ใด ปีที่แล้วก็กินอันนี้แหละทุกคน มาค่ะ เฮาสิเสกอาวุธของเฮานะคะ โอม มา นี่ โอ๊ย แต่อันนี้มันสงสัยสิเสกผิดคาถานะคะ ได้มีดหั่นหมูมาว่าซั่น ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ หามีดไม่เจอ เอ้า มันต้องอยู่ข้างล่าง โอเคครับ หวานค่ะ หวานมาก เฮากะสิแนะนำก่อนนะคะ ว่าหั้นเฮากินเงาะไปแล้ว เดี๋ยวเฮาแนะนำก่อนว่าเฮามีหยังแหน่ ออเรนจ์ ส้ม เงาะ เงาะ กระท้อน กระท้อนนะคะทุกคน <laughs> ภาษาอังกฤษมื้อละสามคำค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเฮาสิกินบักส้มให้เบิ่ง หอมนะคะ นี่ค่ะ บักส้ม หวานฉ่ำคือกันค่ะ น้ำแตก ฝนตกบ่พี่น้อง มีผู้ใดได้กินอึ่งแหน่จ้ะ มีผู้ใดได้กินอึ่งแหน่ค่ะ น้อง Nunee อยากกินอึ่งแฮง ไปย่างหาก็บ่มีนะคะ มันเบิดแล้ว <laughs> มา กินกระท้อนกันค่ะ กระท้อนปุยฝ้ายนะคะ กระท้อนปุยฝ้ายค่ะ มา เฮาสิมาเสกคาถากันนะคะ โอม จง ปิ๊ง วิ คาถาสัมฤทธิ์ผล <laughs> ว้าว น่ากินมากทุกคน มา สิตั๋วว่าหวานมันก็ส้ม แต่มันก็หวานอยู่นะคะ แต่มันก็ส้ม โอ้ย แซ่บอยู่ค่ะ ระหว่างที่เบิ่งคลิปน้อง Nunee น้อง Nunee ก็ฝากทุกคนกดติดตามน้อง Nunee แหน่เด้อจ้า อันนี้นะคะ เราจะกินกับน้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวเฮาสิเสกน้ำจิ้มมาก่อนนะคะ เฮาสิเสกขึ้นมาเทิงนี้เลย โอม ปกติเอวเขาใส่คำว่าโอมบ่วะ โอเค เอาใหม่ ปิ๊ง มาเร็วแฮง โอเคค่ะทุกคน เฮ้ย น้ำจิ้มน้อง Nunee เอา <laughs> เห็นมาหน่อยเอาผลเนาะ ย่านกินบ่เบิด โอเคค่ะ มาค่ะ มา อร่อยมาก โอ้ย คือปวดขี้แล้วเนาะบัดนี้ ขาวๆ อวบๆ เบิ่ง ส่ำนิ้วอะ ใหญ่กว่านิ้วน้อง Nunee อีก น้อง Nunee เป็นคนโตใหญ่นะคะ <laughs> ทุกคนสงสัยบ่ อันนี้คือหยัง ต้นหอมค่ะ น้อง Nunee หั่นเสร็จแล้ว น้อง Nunee ก็ปลูกแล้วนี่ ยอดเพิ่นป่งขึ้นมาแล้วค่ะ ป่งสู่อันแล้ว แต่อันนี้ยาวกว่าหมู่นี่ ไอ้โคนต้นจริงเพิ่นส่ำนี้นะคะ นี่ เพิ่นป่งขึ้นมาใหม่นี่ มา มาเบิ่งใกล้ๆ มา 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 ขยับเข้ามา โอเค <laughs> น้ำแตกดีแฮงค่ะ ส้ม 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 เฮ้ย แซ่บๆ ไปนำกันพี่น้อง <laughs> จืด ไม่ปลื้ม จืดเกิน กินเงาะของเราต่อดีกว่าค่ะ อุ้ย ทุกคน อุ้ย เออ บักเงาะจิ้มพริกค่ะ แซ่บเสยค่ะทุกคน อันคิ้วน้อง Nunee ที่มันขมวดจั่งซี้ น้อง Nunee บ่ต้องเครียดบ่ต้องหยัง มันก็ขมวดนะคะ บางทีเฮ็ดหน้านิ่งๆมันก็ขมวดค่ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ เนาะ น้อง Nunee ก็พอก่อน <laughs> น่ากลัว โอเค น้อง Nunee ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวน้อง Nunee สิมากินให้เบิ่งอีกนะคะ มื้อหลังเนาะ มื้อนี้น้อง Nunee ก็กินประมาณนี้ล่ะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ดึกแล้วเนาะ น้อง Nunee ก็ลดน้ำหนักอยู่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ๊ายบาย วาร์ป